นี่คือเรื่องราวที่น้อยคนจะรู้เกี่ยวกับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ ครั้งหนึ่งมีชาวบ้านมากราบหลวงพ่อเดิม หน้าตาตื่นกลัว และเรียนกับท่านว่าทางหมู่บ้านโดนช้างป่าตัวใหญ่ ที่ทั้งงายาวและดุมาก มาทำร้ายบ้านเรือน และทำร้ายสัตว์ครับ วัวควายวิ่งหนีตายกันวุ่น จึงขอความเมตตาให้หลวงพ่อช่วย ช่วยให้ควานช้างไปปราบทีครับ หลวงพ่อก็ตอบกลับไปว่า เดี๋ยวจะไปดูให้ หลังจากนั้นก็เรียกควานช้างของท่านมาสองคน พร้อมกับคณะติดตาม และหลวงพ่อก็บอกว่าจะไปด้วยครับ เหมือนท่านจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอะไรบางอย่าง และท่านก็ให้ลูกศิษย์เอามีดหมอของท่านมาด้วย หลังจากนั้นหลวงพ่อก็ขึ้นช้างเดินทางพร้อมคณะของท่านครับ จนมาถึงบริเวณหมู่บ้านที่ช้างใหญ่ทำลายเสียหาย รอสักพักใหญ่ก็ได้ยินเสียงพญาช้างร้องกึกก้องด้วยความดุ และทันใดนั้นพญาช้างก็เดินออกมาจากชายป่า ควานช้างสองคนก็ใส่ช้างเข้าไปหวังจะประกบ ใช้บ่วงคล้องที่ขาของพญาช้าง แต่พญาช้างยกงวงขึ้นฟ้า โชว์ความใหญ่ ความยาวของงา พอควานช้างจะเข้าใกล้พญาช้างก็พุ่งเข้าแทงช้างของควานช้างทันทีครับ ช้างของควานตกใจหันหลังวิ่งหนีพญาช้างก็ชนควานจนตกจากหลังช้าง แล้วยกเท้าจะกระทืบซ้ำควานนอนนิ่งเพราะจุกจนขยับไม่ได้ ทันใดนั้นหลวงพ่อเดิมลงจากหลังช้าง ตะโกนว่าพ่อพรายขอโปรดเมตตาอย่าทำร้ายใครอีกเลยพญาช้างได้ยินเสียงของท่าน ก็หันหลังกลับวิ่งเข้าหาหลวงพ่อเดิม ใช้เท้ากระแทกเต็มแรง ใช้งาแทงฝุ่นตลบ ช้างคู่ใจหลวงพ่อจะเข้าไปช่วยก็โดนแทงโดนเตะกระเด็น ชาวบ้านร้องลั่น หลวงพ่อเดิมโดนช้างเหยียบกระทืบแล้ว แต่พอฝุ่นจางก็ไม่เจอร่างหลวงพ่อเดิมครับพญาช้างพยายามมองหาหวังจะเหยียบซ้ำแต่ทันใดนั้นหลวงพ่อเดิมก็เดินขึ้นมาจากหลุมดิน จีวรเปื้อนฝุ่นเพียงเล็กน้อย ท่านหัวเราะเบาๆด้วยความเมตตาแล้วพูดว่า พ่อพลายเอ้ย ฉันยอมให้พ่อเหยียบแล้วนะ ต่อจากนี้พ่อพลายต้องไปช่วยฉันทำงานที่วัดนะ หลังจากนั้นหลวงพ่อก็ชักมีดหมอออกมา ชี้ไปที่หน้าพญาช้างพญาช้างนิ่งสงบ หลวงพ่อเดิมเอามีดหมอไปเจิมที่เล็บช้างสามทีพญาช้างก็มอบตัวหมอบลงให้หลวงพ่อขึ้นขี่ทันทีครับ หลวงพ่อขึ้นช้างและนำกลับวัด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพญาช้างเชือกนี้ก็กลายเป็นช้างคู่บารมีของหลวงพ่อเดิม ช่วยลากไม้จากป่า และเป็นพาหนะที่หลวงพ่อใช้เดินทางไปทุกที่ครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Moorti Siam ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ